ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณวันลบ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ ร้านเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านนักศึกษาทุกท่าน ผมยินดีต้อนรับนะฮะ แล้วก็มีอะไรที่ อยากจะได้ข้อมูลอะไรผมยินดีที่จะให้ข้อมูล นะครับ เดิมทีเดียวเนี่ยเป็นของคุณพ่อ นะฮะตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยคุณพ่อเนี่ยแกทำธุรกิจทางด้านเนี่ย พืชผลทางเกษตร เสร็จแล้วก็แกก็มองว่าชาวเกษตรกรหรือ ชาวไร่ชาวนาเนี่ย เวลาเขาขายพืชผลให้กับเราเนี่ยแล้วเขาก็จะเอา เงินส่วนนี้ไปซื้อพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง ยกตัวอย่างเช่นพวกสังกะสีมุงบ้าน พวกกระเบื้องมุงหลังคาพวกปูนซีเมนต์เหล็กเส้นต่างๆเนี่ย ท่านก็มีความคิดว่าเราก็น่าจะเอาตัวนี้ มาประกอบด้วย หลังจากที่เกษตรกรนี่ได้ขายผลิตภัณฑ์แล้ว ก็เราก็เอาตัวนี้ มาขาย แทนทดแทน พอนานๆเข้าต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ธุรกิจตรงนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นโตขึ้น ก็พืชผลทางเกษตรเราก็หยุด ก็เลยมาจับตัวนี้เป็นหลัก แล้วจากคุณพ่อมาแล้วก็ มาก็มาถึง ในของลูก ลูกก็พี่น้องของทางของผมเนี่ยก็มีหลายคน ก็มีการแบ่งกิจการว่า ช่วยกันทำ จากธุรกิจเล็กๆในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้ขยายธุรกิจเนี่ยเติบโตไปโดยที่ เราก็จะออกไปเป็นสาขาต่างๆซึ่งขณะนี้ก็
ค่ะ
จะมีธุรกิจ ที่แยกออกไปก็คือ อันนี้หลายปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
เราเล่าตั้งแต่อดีตมา
ค่ะ
ก็จะมีของเรืองแสงไทย
ค่ะ
นะฮะซึ่ง ตรงอยู่ซิมสี่แยกตลาดสด
ค่ะ
แล้วขยายไปทางด้านบ้านหนองม่วงสายบุรีรัมย์พุทธิสงฆ์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเป็นเรืองสุขก่อสร้างซึ่งอยู่ถนนอนุวัฒน์ตรงสี่แยกยินยงมาหน่อย
ค่ะ
เขาก็จะขยายธุรกิจไปถึงโฮมเมกามาร์ทสายบายพาสรอบนอก แล้วอยู่ส่วนคนที่สามเราตรงข้ามก็คือIS คอนกรีตบุรีรัมย์ ทุกๆคนในครอบครัวเนี่ย เราจะ มุ่งประเด็นมุ่งมาทางเรื่องการก่อสร้าง ทั้งอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แล้วก็ ต่างคนต่างทำธุรกิจ ตอนนี้ผม ก็ได้ มอบธุรกิจตรงนี้ให้กับลูกๆ เท่ากับว่า เป็นทายาท ช่วงที่ 3จากคุณพ่อมาผมแล้วก็มาลูก
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เติบโตมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แล้วก็สินค้าหลักๆที่ เป็นตัวที่ทำ ชื่อเสียงหรือว่า เป็นตัว อุปกรณ์ที่สำคัญ
ค่ะ
อุปกรณ์การก่อสร้างสำคัญ
ค่ะ
ก็จะเป็นสินค้าของบริษัทปูนซีเมนต์ไทย
ค่ะ
ซึ่งจะครอบคลุมทั้งหมดเลยตั้งแต่เหล็กเส้นปูนซีเมนต์หลังคากระเบื้องสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ย นะรวมทั้งสีทาบ้าน
ค่ะ
อันนี้เราก็ มีบริษัทสีทาบ้านเนี่ย
TOA
COA กัปตัน
ค่ะ
ICI อะไรต่างๆเนี่ยก็มีบริษัทเนี่ยมาติดต่อแล้วก็ค้าขายกันมาก็กว่า 50 ปี จนปัจจุบัน อันนี้ผลงานที่เรารับเหมาก่อสร้างเนี่ย มันเยอะจำไม่ได้
ค่ะ
ก็จะมียกตัวอย่างเช่นขณะเนี้ย ที่ดู พวก นักศึกษาทั้งเนี่ยจะเห็นชัดเจนก็คือตลาดไนท์บาซ่านะผมเป็นคนไปทำ องค์ประกอบก็คือตลาดไนท์บาซ่า
ค่ะ
ซึ่งผมไปรับจากบริษัทหจก.ป.เพชรรัตน์ก่อสร้าง นะฮะแล้วก็อาคารพาณิชย์ด้านข้างเนี่ย ก็เราก็ทำด้วย
ค่ะ
นะฮะเราก็ทำด้วยทำขายกันทำขายแต่นั้นเราไปรับทำให้กับ มอบให้กับทางเทศบาล แล้วก็ตึกตรงหัวมุมเนี่ยร้านขายยาเนี่ยที่ 4-5 ชั้นเนี่ยนี่ก็คือ ผลงานของเรา
ตอนนี้มี ตอนนี้คุณวรลบ ได้รับเหมาก่อสร้างของที่ไหนบ้างคะตอนนี้เลยที่กำลังทำอยู่กำลังก่อสร้างอยู่มีหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ที่เรากำลังรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีอพาร์ตเมนต์ตรงสี่แยก สี่แยกในเมืองที่จะไป ไก่ย่างสีดากำลังทำอพาร์ตเมนต์4ชั้น แล้วก็เรากำลังจะลงอีกโครงการหนึ่งก็คือ โครงการของ ทาง คุณสนธยาไกรรณภูมิหรือบุรีรัมย์เฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ปากทางเข้าวัดเขาน้อย สายบุรีรัมย์ประโคนชัย
ค่ะ
ซึ่งกำลังจะลงอาคารพาณิชย์ ตอนนี้เราแต่ของ เขาจะแบ่งเป็น3เจ้า
ค่ะ
ของเราเนี่ย1ใน3
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยจะได้มากกว่า ประมาณ 24 คูหา จะมี2บล็อกบล็อกหนึ่ง10บล็อกหนึ่ง14อันนี้โครงการนี้กำลังจะไปลง เพราะตอนนี้งานเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าแต่ละชุดเนี่ย เราจะรับงานเราขึ้นป้ายแล้วประชาสัมพันธ์รับงานเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะเป็นคนกลางระหว่างผู้ว่าจ้าง กับ ผู้ช่างรับเหมา เราก็จะเป็นคนกลางให้เขาตกลงราคากัน แล้วเราก็จะคอยดูวัสดุก่อสร้างเราก็จะได้ ขายตัวนี้ สินค้าเราก็จะได้มาตรฐานคอยดูแล
ค่ะ
ตอนนี้โครงการ มันมีมาอยู่เรื่อยๆ นะฮะครับ
แล้วคุณมนพมีความคิดเห็นยังไงที่ว่า ผู้ที่เขามา รับเหมากับคุณมานพหรือมาซื้อของเนี่ยมีความคิดยังไงที่เขาถึงตัดสินใจมาซื้อ
อ๋อตัวนี้เราได้สร้างบรรทัดฐานเครดิตด้านธุรกิจเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณพ่อมานะฮะ เราก็สร้างความมาตรฐานว่าคือหนึ่ง สินค้าเราเนี่ย ก็ต้องมาตรฐาน เพราะเราเป็นสินค้าของบริษัทปูนซีเมนต์ไทย
ค่ะ
ซึ่งเชื่อถือได้มาแล้วใช่ไหมเพราะปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย
ค่ะ
มันเกือบครบ100 ปีแล้ว เขาก่อตั้งมาตั้งแต่เรายังไม่เกิด
ค่ะ
ฉะนั้น ความเชื่อถือในเรื่อง อุปกรณ์สิน การก่อสร้างเนี่ยพวกสินค้าต่างๆเนี่ยเขาเชื่อถือ แล้วเราก็ เรามีนโยบายว่า คือหนึ่ง เราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าราคายุติธรรม นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้จุดตรงนี้มันเป็นจุดที่ธุรกิจเราเติบโตมาเป็นทายาทมารับช่วงต่อ ถ้าเราไม่ยืน นโยบายตรงนี้หรือว่าหลักการ ที่มั่นคงของที่ร้านเนี่ยชื่อเสียงของเราเนี่ยมันจะเกิดการเสียหาย ฉะนั้นเราต้องเอาตัวนี้เป็นหลักว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าราคายุติธรรม แล้วก็ ส่งเวลาจะส่งสิ่งวัสดุก่อสร้างเนี่ย ต้องตรงตามเวลา ช่างต่างๆเนี่ยเขาก็พอใจเพราะว่าขณะนี้มันมีการปรับค่าแรงเนี่ย ช่างเนี่ยเขาก็ต้องวัสดุที่พร้อมเพื่อจะทำตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมได้เรียนให้หนูทราบว่า สิ่งที่ คุณพ่อได้ทำมาเนี่ยมาจนถึงผมเนี่ย เรายืนหยัดด้วยความซื่อสัตย์ แล้วก็ราคายุติธรรม มันก็จะเกิดการต่อเนื่องเราสร้างเครดิตทางธุรกิจเนี่ย ลูกเรามาทำต่อมันก็จะเติบโต
ค่ะ
ไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่เป็นธุรกิจเป็นห้างร้านของทั้งหมดเนี่ยค่ะ ยาวมาทั้งหมดเลย ก็เป็นร้านของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์ที่เราสัมภาษณ์คุณวันลบมาเมื่อกี้นะคะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่โกดังเก็บประมาณพวกสังกะสีท่อเหล็ก หรือว่าเป็นไม้อัดที่จะเป็นอุปกรณ์เป็นส่วนหนึ่งของการเอาไปสร้างก่อสร้าง
ครับนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ห้องน้ำห้องครัวนะครับที่เขาวางจำหน่ายนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามครับที่สามารถประดับตกแต่งภายในห้องน้ำภายในพื้นบ้าน หรือว่า ทุกส่วนนะครับของภายในบ้านเขาจะจำหน่าย เป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยสดงดงามครับครับนี่ก็เป็น ของกระเบื้องนะครับ เป็นพื้นนะครับที่เป็นลายสีสวยสดงดงามครับ ดูกันได้ครับหาซื้อกันได้ที่ร้านเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหนึ่งในบริเวณสถานที่ก่อสร้างที่เป็น ของห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นบริเวณก่อสร้างที่กำลังจะเริ่มโครงการนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาท่านมารู้จักกับช่างที่เป็นหนึ่งในตัวแทนผู้รับเหมาของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์ค่ะ คือช่างเสน่ห์ค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่างเสน่ห์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รับเหมาก่อสร้างที่ทำรับเหมาก่อสร้างบริเวณนี้ค่ะ ค่ะอยากจะสอบถามช่างนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการแบบ ตัดสินใจที่จะไปเลือกซื้ออุปกรณ์ รับมาจากทางห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์ค่ะ
อ๋อร้านหนังสือพาณิชย์
ค่ะ
เขามีชื่อเสียงมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ขายวัสดุได้มาตรฐาน เขาเป็นบริษัทที่ว่าอยู่มาหลายปีแล้ว รุ่นแต่รุ่นพ่อ
ค่ะ
ตอนนี้แกก็ใช้วัสดุของแกมีแต่ มีคุณภาพ มีเกรด ถือว่าใช้ได้ถึงได้ไปเอาอยู่ที่ บริษัท
ค่ะแล้วช่างแบบรับของมาจากทางร้านนานหรือยังคะแบบเริ่มทำมา
10 กว่าปีแล้วครับ
แล้วแบบ อุปสรรคในการทำงานแบบพวกรับเหมาพวกเนี้ยค่ะแบบ
ไม่มีอุปสรรคอะไรมากนะมันขาดแต่แรงงาน
ค่ะ
ทุกวันในแรงงานน้อยมาก แต่งานก่อสร้างก็เยอะ แรงงานของเราก็น้อยแล้ววัสดุก็รู้สึกจะดีดราคาขึ้น มากตอนนี้
ก็เลยต้องเลือกแบบประมาณว่าร้านที่ของได้มาตรฐานแล้วก็
วัตถุดิบ ใช่แล้วก็ร้านที่ว่าดูแลกันมาตลอด
อ๋อค่ะ
คือของไม่ชาร์จเรามาก แล้วก็ให้โอกาสเราทำมาหากินร่วมกัน ก็อยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วก็มีความไว้วางใจเราด้วยให้เราเข้าไปอยู่ในบริษัทเขา
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือหนึ่งในความคิดเห็นของ ตัวแทนผู้รับเหมาก่อสร้างหนึ่งในตัวแทนผู้รับเหมาก่อสร้างที่รับของมาจากร้าน ห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์นะคะก็ต้องขอขอบคุณช่างเสน่ห์ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่2นะคะซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างที่เป็นโครงการที่ดำเนินสำเร็จเรียบร้อยแล้วของห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์ซึ่งก็คือบริเวณของตลาดไนท์บาซ่าเมืองบุรีรัมย์ของเราเองนะคะซึ่งตัวตลาดตรงนี้แล้วก็จะเป็นตลาดสดแล้วก็ทั้งอาคารพาณิชย์ข้างๆทั้งรอบตลาดไนท์บาซ่าทั่วบริเวณก็คือเป็นโครงการของห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองสุขพาณิชย์เซ็นเตอร์เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างทั้งหมดเลยค่ะ
สึนามิที่พัง
ภาคใต้
เขาหลักอ่ะ เนี่ยผมไปมีรูปด้วยเอาไหม ทำทุกอย่างเลยอ่ะ <laughs> อยู่ตรงนี้ อยากให้พวกหนูได้ซึมซับ อยากให้ซึมซับว่า พอได้พวกหนูเรียนจบแล้วเนี่ย ไปอยู่บ้านเกิดเนาะไปช่วยงานบ้านเกิด แล้วเราก็ไปทำประโยชน์ในบ้านเราเนาะ ดีมากๆเลยนะเนี่ยผมก็มีความสุข ที่ผมได้ให้ข้อมูลต่างๆพวกเราเนี่ย มันก็เกิดประโยชน์